คุณผู้ชมเห็นปะครับว่าน่ารักแค่ไหนนะครับ จริงๆมันไม่ใช่หูฟังนะครับ มันเป็นหูกระต่ายนะครับ หูกระต่ายเหล็กนะครับ พอผมออกปุ๊บ เหมือนกันเลยครับสองคนนี้ โอ้โห เยี่ยมเลยนะครับ ดูดิ เห็นปะความเหมือนที่ไม่แตกต่างก็ถูกแล้วปะเออ ช่างมัน นี่นะครับ หูฟังอันนี้นะครับคุณผู้ชม ก็ก่อนที่คุณผู้ชมจะไปดูคลิปนี้นะครับ ขอรบกวนคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ ว่าเขียนในคลิปนี้นะครับ ใครทำได้ ใครทำไม่ได้ก็คอมเมนต์ไว้นะครับ ผมจะสอนแบบง่ายๆในคลิปนะครับ ถ้าทำไม่ได้ก็กลับไปดูใหม่นะครับ ผมก็ดูวนสัก10รอบเลยก็ได้นะครับจนกว่าจะเข้าใจนะครับ โค้ดเก่าผมไม่แน่ใจว่าหมดอายุหรือยังนะครับ แต่โค้ดใหม่เพิ่งมาวันนี้นะครับผมนะ ก็หลังจากที่ผมได้อัปโหลดคลิปนี้ไปนะครับ ก็มีน้องมาคอมเมนต์นะครับว่าพี่มันมี toy code ออกใหม่แล้วนะ มี toy code ออกใหม่แล้วนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็จะมาใส่ toy code นะครับ ที่ออกใหม่ให้คุณผู้ชมดูนะครับ ก็ขอบคุณคุณผู้ชมจริงๆครับ ที่มาคอมเมนต์ว่ามี toy code ออกมาใหม่แล้วนะครับผม นี่ครับ toy code Walmart Walmart อะไรเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมอ่าน <laughs> มันอ่านยากเหลือเกินนะครับ เวลา toy code มันติดกันนะครับ ก็เราก๊อปมาไว้ในนี้ก่อนนะครับ toy code เป็น Walmart นะครับ Walmart มี ear Walmart มี X ear นะครับ ก็เป็นเหมือนจะเป็นโค้ดหูฟังนะครับ วิธีการเอาโค้ดเนี่ยนะครับ มาใส่อย่างแรกนะครับล็อกอินก่อนนะครับ อย่าทำพลาดนะครับ ผมหงุดหงิดมากเลยเวลามีคนมาเม้นแบบพี่ทำไม่ได้แล้วมันก็มีคนจะแบบมาเม้นแบบพี่ผมทำได้อะไรเงี้ย คือคนอื่นเขายังทำได้เลยครับ น้องอย่าลืมล็อกอิน อย่าลืมใส่โค้ดให้มันถูก ถ้าน้องทำในเว็บก็ล็อกอินด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเปิด VPN อะไรไว้ก็ตามก็ปิดไว้นะครับ อย่าไปเปิดนะครับ ไม่งั้นมันเน็ตมันช้านะครับ บางคนเนี่ยกดแบบ 3-4 ทีอย่างเงี้ย อ่ะ มันก็จะขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมว่าเราใส่ไม่ได้นะครับ จริงๆก็ลองไปเช็คดูก็ได้ครับ เผื่อมันจะได้แล้วนะครับ ก็ล็อกอินก่อนนะ ถ้าไม่เข้าใจให้กลับไปฟังใหม่นะครับ ผมจะไม่สอนซ้ำแล้ว ล็อกอินอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ล็อกอินใส่โค้ดให้มันถูก เช็คดีๆว่าเรากดไปแล้วหรือยัง วิธีการเอาโค้ดนะครับ อย่างแรกก็เข้า Google นะครับ แล้วก็เขียนว่า Roblox Promo Code นะครับผม อันนี้คือผมสอนผ่านแบบขั้นตอนแรกเลยนะ พอเราเข้ามาที่เว็บ Promo Code แล้วนะครับ ปุ๊บ ก็จะมีโค้ดให้เราใส่นะครับ แล้วก็โค้ดเมื่อกี้มาใส่นี่แหละครับ Walmart มี X Ear นะครับ ก็ใส่ไปเลยนะครับ เช็คกันมันถูกนะ WALMART นะครับ ไม่ใช่ Wall ที่ WALL นะครับ WAL เฉยๆนะครับ นี่นะครับ โค้ด ผมจะขึ้นอย่างนี้เลยนะครับ โอ้ มีคนสร้าง ID แล้ววะ โคตรไวเลย นี่เขาเอาโค้ดใหม่มาทำเป็น ID ด้วย แล้วก็จะได้หูฟังอย่างนี้มานะครับ เป็นหูฟังเนี่ยนะครับ หูฟัง Walmart นะครับ เห็นไหม ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ มันดูน่ารักจังวะ นี่นะครับ ผมจะค้างโค้ดไว้สักพักหนึ่งนะครับ ถ้าคุณผู้ชมมองไม่เห็นผมจะขยายตัวอักษรให้นะครับ ถ้ามันมองไม่เห็นขนาดนั้นนะครับ ผมขยายให้ก่อนนะครับ เอาสัก100ได้ไหมสัก150ไปเลย นี่นะครับ WALMARTMEXEARS2021 นะครับ ดูนะครับ ผมขยายให้เต็มจอแล้วนะครับ ถ้าใส่ไม่ได้ ไปดูนะครับว่าได้ล็อกอินไหม ไปดูนะครับว่าใส่ไปแล้วหรือยัง ไปดูนะครับว่าเว็บถูกไหม อาจจะโดนเว็บอื่นโกงหรืออะไรก็ตามนะครับ ถ้าทำไม่ได้ก็ทำขั้นตอนเดิมวนซ้ำไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่า มันจะเข้าในช่องเก็บของของคุณ หรือว่าคุณไปเช็คในช่องเก็บของก็ได้นะครับ ว่ามันมีแล้วหรือยังนะครับ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมขอพอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ขอบคุณครับ